หางไงไว้เห็นบ่ เขาสั่นบุญ
<laughs> ผู้อื่นย้านแต่มันร่วง พ่อใหญ่วิรัตจับสั่นเลย <laughs> โอ้ ปีนี้ออกปลายหลายเนาะ ปีกายนี่ออกกกเนาะ ปีนี้ออกปลายหลาย เออ มันกำลังไล่ออกมา
ไล่ ธรรมดามันออกมาจังซี่แหละนี่ ไล่เวิด
ปีนี้ออกไป สวนบักทุเรียน 4 คูณ 6 ในตำนานครับ ว่าแม่นบอนไซครับ ผู้ใดว่าเฮ็ดหมากบ่ได้
โอ้ย ถ่า
เอ้ย แฮงคักคุณ หลายคัก
แล้วให้มันได้ขึ้นสั้นเลย ขึ้นบ่ได้
โอ้ ปีนี้ราคาดี เออ ปีนี้ทุเรียน
มึงที่ละ ดึงขนาดเลย
อากาศมันเริ่มอุ่น มันออกพร้อมกันกับน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวเขาก็เอาเดือนนี้แหละ เดือนมกรา กุมภา เออ
พอมักออกเดือนนี้ พอเฮ็ดสองรุ่น รุ่นก่อนมันบ่อยู่ เห็นบ่ ทดลองยา
เอาเลยนี่เดือนรุ่นนี้นี่
รุ่นนี้ที่
อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์เขาก็เอาเดือนนี้แหละนี่
เดือนนี้
ได้ราคาดีพร้อมนี่
เสียราคานี่ไง เขาก็บอกอยู่ ไผพวกออกก่อนนะมันสิทมกับจันทร์ ไผแม่ค้า พ่อค้าจันทร์บ่มาก็เสร็จตัว
เรียบร้อย แม่น
เรียบร้อย